เรื่องมันมีอยู่ว่า พระสามองค์ วัดสันป่าตึง ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปาง ออกบิณฑบาตตามปกติ พร้อมกับเด็กวัดหนึ่งคน เมื่อพระมาถึงบริเวณคลองชลประทานที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานขาว มีญาติโยมรอใส่บาตรอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คน พระจึงหยุดและเปิดบาตรให้ญาติโยมที่รออยู่ได้ทำบุญ แต่ในเวลานั้นลูกศิษย์ที่ตามมาด้วย มองไม่เห็นญาติโยมที่มารอใส่บาตร จึงหยิบมือถือขึ้นมา บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นอกจากนั้นยังมีนายสุพลชัยมงคล พ่อค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง อยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยอีกหนึ่งคน เขาเล่าว่าเจอเป็นประจำ ซึ่งในบริเวณนี้มีผู้เสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุอยู่หลายราย และมักจะมองเห็นเป็นคนธรรมดาใส่เสื้อผ้าธรรมดา หลังเหตุการณ์ดังกล่าว พระสองรูปได้ให้สัมภาษณ์ว่ามองเห็นญาติโยมล้อใส่บาตรอยู่ ก็เปิดฝาบาตรให้ญาติโยมใส่บาตรเป็นปกติ มองเห็นว่านั่งอยู่ สามถึงสี่ คน มองเห็นกันทั้งสามองค์ พระบอกว่าถึงกับขนลุกเมื่อลูกศิษย์เอาคลิปมาให้ดู นายสุพลชัยมงคล พ่อค้าหมูปิ้งเล่าต่อไปว่า พอไปดูในบาตรพระก็ไม่มีอะไรเลย สุดท้ายนายสุพลพ่อค้าหมูปิ้งก็เลยเอาหมูปิ้งใส่บาตรพระ แล้วกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ล่วงลับ สำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมคงจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เอาต่อเนอ